เอามังกรดำตีเข่า ศอก สับศอกศอก เอา เอาละเอา เอา ศอกเอา เอา เอาแล้วเอาใจสู้ซะอย่าง เอา เอามังกรดำ ศอกต่อยราบีไอ้ศอกต่อย เป็นการเปรียบคู่กันว่าในเร็วมวยว่อง เข่านี่นี่ วายโดนแล้วนี่เอาเข่าโอ้ย เอามันสู้อยู่เว้ยเฮ้ยมันสู้เอาว้ายว้ายเอาแล้วโดนแล้ว นี่แน่นี่แน่เฮ้ยเจ็บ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  เฮ้ยเฮ้ย มันเดินไม่กลัวรุ่นพี่เอา มันใจสู้เอา เอ้ย จับมากันเองเอาผมไม่รู้คู่นี้จับมากันเอง เตะขวา เข้าขวาคืนเอา ไป ไปลำตัวเอาซ้ายขวา ไป ศอก เอามังกรดำตีเข่า ศอก สับศอกศอกยังไม่โดนลาบีเอายังไง ต่อยท้องต่อยขวาโอ้หลบเอา เข่า เอา ศอกคือได้หนึ่งที เอาเข่ามังกรดำลาบีเอา เอาละเอาเอา ศอกเอาเอา เอาเอาละ เอา เป็นไปได้เอา ใจสู้ซะอย่างเอา เอามังกรดำ ศอกต่อยลาบีไอ้ศอกต่อย เอาอย่าไปก้มไอ้ลาบี ถีบมังกรดำ ศอกเอาศอกเอาเข่า ศอก ล็อกออกมาต่อย เอา เอาเดิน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 โอ้โห สุดยอดสุดยอดอ้าวโอ้มันผ่านยกหนึ่งไปได้โอเคแล้ว แข้งขวา เอาลาบี ต่อยขวา เอา เฮ้ยศอกกลับนี่นี่มีศอกโดนแข้ง แข้งซ้ายเอามังกรดำต่อยขวาต่อยต่อยเอา เอาแลกศอกกับหมัดเอา เอา แข้งขวาโดนหมัด ราบีโดนถีบ เอา ยังต่อยขวา เอา เอา ขวา ขวา โดนเหมือนกัน เอา เตะขาจะบัง เอาแล้ว มังกรดำจะหมดกันแล้วกัน โอ้ ซ้าย โอ้ ไม่โดน นี่นะ ดักสะฮุก เอา เตะขวาไม่ถึงแล้วมังกรดำ ต่อยครับ เอา ต่อย ต่อย มังกรดำ ซ้าย ขวา ซ้าย เอา ราบีโดนหมัด มังกรดำศอกกลับไม่โดน ต่อย ต่อย เอา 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 โดนเหมือนกัน มังกรดำ เอา ลุกขึ้นมา เอา โดนนับ ก็มุมกลาง ยังไหวข้างเดียว แหม เอา 10 ครั้ง 10 ครั้ง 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 นับ โอเค เอาไปคนละ 20 บาท ศอก ได้หนึ่งที เอา เข่า มังกรดำ ราบี เอา เอาละ เอา เอา ศอก เอา เอา แข้งซ้าย เอา มังกรดำ ต่อยขวา ต่อย ต่อย เอา เอา แลกศอกกับหมัด เอา เอา ต่อย ต่อย มังกรดำ ซ้าย ขวา ซ้าย เอา ราบีโดนหมัด มังกรดำศอกกลับไม่โดน ต่อย ต่อย เอา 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 โดนเหมือนกัน มังกรดำ เอา